สวัสดีค่ะชาวลัคนาตุลราศีตุลทุกท่านนะคะ คลิปนี้เป็นการทำนายนะคะ ดวงความรักรายปักษ์ค่ะ ให้ผลในช่วงระหว่างวันที่ 1 ถึง 15 มิถุนายนนะคะ ก็ตั้งแต่วันที่คลิปออกเลย <laughs> นะคะ ก็เอามาพอดีพอดีพอดีนะคะ แล้วก็ เหมือนเดิมค่ะ ลัคนากับราศีส้มปักหมุดไว้ให้ด้านล่างนะคะ ตรงคอมเมนต์สามารถไปดูได้เลยว่าคุณเกิดลัคนานี้ราศีนี้หรือเปล่าเช็คได้เลยนะคะ การทำนายครั้งนี้เป็นการทำนายรวมค่ะ เพราะฉะนั้นให้หยิบยกเอาแต่สิ่งที่คุณคิดว่าตรงนะคะ แล้วก็เป็นสิ่งที่คุณจะสามารถนำไปปรับใช้กับตัวเองได้ อะไรที่คิดว่าไม่ตรงไม่ใช่ไม่ต้องรับไปทิ้งเอาไว้ตรงนี้นะคะ เพราะว่าดูให้กับชาวตุลหลายคนมากนะคะ ไอ้ครั้นจะให้ตรงกับทุกคนเนี่ยคงเป็นไปไม่ได้นะคะ ก็จะเป็นสาระสำคัญที่จะตรงกับบางคนประมาณนี้นะคะ ในบางเรื่องนะคะ ถ้าต้องการคำทำนายที่แม่นยำรายบุคคลต้องดูดวงส่วนตัวเท่านั้นนะคะ ใครอยากดูดวงกับส้มหรืออยากเรียนดูดวงออนไลน์กับส้ม สามารถติดต่อเข้ามาได้ทาง LINE ทั้ง2 LINE นะคะ Facebook นะคะ IG หรือ Twitter ก็ได้แล้วแต่สะดวกนะคะ โอเค เริ่มจากนะคะ เริ่มจากคนมีคู่นะคะ ทั้งผูกมัดไม่ผูกมัดนะคะ แล้วก็คนที่คุยกันมาเกิน 6 เดือนนะคะ แล้วก็เป็นคนที่อาจจะเลิกกันไปแล้ว แต่ว่ายังคิดถึงอยู่ ยังอยู่ในใจอยู่ ก็มาดูตรงนี้ได้นะคะ โอเคค่ะ เริ่มจากคนมีคู่ก่อนนะ ถือว่ามีคู่กรณีนะคะ 9ไม้เท้า นะคะ 9ไม้เท้าค่ะ คือส้มมีความรู้สึกนะว่า จากไพ่9ไม้เท้ามันเหมือนกับว่าคุณเองพยายามที่จะ ถ้ามองในแง่ดีนะ มันเป็นความพยายามที่จะฟันฝ่าอุปสรรค ถึงแม้ว่าความรักจะไม่ได้เป็นอย่างที่คิดก็ตามนะคะ คุณพยายามฟันฝ่าอุปสรรค คุณเจอเรื่องราวเกี่ยวกับความรักที่ไม่ได้ดั่งใจมาเยอะมากนะคะ ชาวตุลนะ คุณพยายามจะทำสิ่งดีๆ นะคะ ไม่ได้เป็นผู้รับอย่างเดียว อยากจะเป็นผู้ให้ด้วยนะคะ 1ถ้วย นะคะ แล้วก็2ดาบ ถึงแม้ว่าจะมี ความคิดเห็นบางอย่างที่ไม่ตรงกัน หรือมีความรู้สึกสับสนในใจ ช่วงนี้คุณอาจจะ อย่างที่บอกค่ะ มันอาจจะมีอุปสรรคนะคะ 8 ไม้เท้านะคะ ช่วงปักนี้อาจจะมีอุปสรรคถาโถมเข้ามา อุปสรรคในเรื่องของ การทำงาน ความเครียดนะคะ หรือเป็นอุปสรรคในชีวิตคู่ มือที่3 โน่นนั่นนี่นะคะ หรือว่าเป็นคนที่เข้ามาจีบเพิ่มก็ได้นะคะ อย่างที่บอกว่าอุปสรรคอาจจะหมายถึงมือที่3 หรือบุคคลที่เข้ามาแทรกแซงนะคะ หรือเป็นในเรื่องของบรรดาญาติๆหรืออะไรก็ตาม มันทำให้คุณรู้สึกว่า ไม่เป็นไร ฉันจะสู้เพื่อที่จะให้มีความรักนี้ ถึงแม้ว่าจะมีความสับสน เพราะมีอุปสรรคเข้ามาเยอะก็ตามนะคะ มีอุปสรรคเข้ามาทดสอบคุณค่อนข้างเยอะเลยในปักนี้นะคะ แล้วก็ มันจะมีความรักใหม่ The Sun นะคะ อย่างที่บอกเนาะ มีความรักใหม่ๆเข้ามา แต่คุณก็ยังยึดติดอะไรเดิมๆอยู่นะคะ บางทีเนี่ยในบางคนนะคะ อุปสรรคอาจจะหมายถึงการมีลูกติดก็ได้นะคะ ขึ้นไพ่ The Sun มาเนาะนะคะ อาจจะเป็นฝั่งเราหรือฝั่งเขาก็ได้นะคะ อาจจะไพ่อาจจะเกิดสลับกันด้วยก็ได้นะคะ การมีลูกติดก็ได้นะคะ ที่มันเป็นปัญหาหนึ่งเลยนะคะ ว่าเราก็กลัวว่าอีกฝั่งหนึ่งเขาจะรับได้ไหมอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็มีไพ่เด็กถือเหรียญหัวกลับด้วยนะคะ มันคือการที่ ส้มว่าเรื่องการเงินสำคัญมากเลย นะคะ เรื่องการเงินมันสำคัญกับชีวิตคู่ของ ชาวตุลในตอนนี้มากๆเลยนะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกค่ะว่าชาวตุลเองพยายามที่จะรักษาความรักนี้ไว้นะ ถึงแม้ว่าในใจก็มีความประหม่ามีความหวั่นวิตกนะคะ เพราะว่า ความรักมันไม่ใช่แค่ความรักนะ ความรักอย่างที่บอกว่ามันมีอุปสรรคเข้ามาโน่นนั่นนี่ แล้วมันต้องใช้เงินด้วย ในการประคับประคองกันไป ในการคบกัน หรือแม้กระทั่งในเรื่องของสินสอดทองมั่น หรืออะไรก็ตามนะคะ ในการอยู่ด้วยกันมันต้องช่วยเหลือกัน บางทีมันต้องมีการให้ มันต้องมีการช่วยเหลือ มันต้องมีการขอหยิบยืมอะไรแบบนี้ ก็พยายาม ส้มมีความรู้สึกว่ายังไงทั้งสองก็พยายามที่จะฟันฝ่าอุปสรรค นะคะ แต่อุปสรรคมันก็เข้ามาเยอะมากด้วย ต้องอาศัยความเข้มแข็งมากๆนะคะ ในช่วงปักนี้เนาะนะคะ โอเค อะ มาดูกัน สำหรับผู้ที่มีอิทธิพลกับชาวตุลนะคะว่ามีชาวธาตุใดราศีใดแล้วเขาคิดอย่างไรกับคุณ หรือจะทำอย่างไรกับคุณบ้างนะคะ ในปักนี้นะ มีอุปสรรคเข้ามาแต่ยังไม่ไปไหนหรอก นะคะ ดูจากไพ่เด็กถือเหรียญเนี่ยส้มว่าคุณพยายามมากๆนะคะ ที่จะยังมีกันอยู่นะคะ ไพ่เจ็ดดาบเจ็ดดาบหัวกลับค่ะ แต่ถึงยังไงก็ยังไม่กล้าเสี่ยงนะคะ อาจจะมีบางคนที่ทำเรื่องไม่ซื่อในเรื่องความสัมพันธ์ คือชาวธาตุลม ชาวกุมมิถุนตุล อาจจะมีใครบางคนที่เป็นชาวธาตุลมทำไม่ซื่อในเรื่องความสัมพันธ์ แต่ เดี๋ยวค่อยมาดูรวม ว่ามันเป็นยังไงนะคะ มันมีในเรื่องของความที่ไม่กล้าเสี่ยง ในเรื่องที่ไม่มั่นใจอยู่ด้วยนะคะ อันนี้ไพ่ The Tower นะคะ ไพ่ The Tower ชาววันอังคาร นะคะ คือดาวอังคารเลยนะคะ ชาววันอังคารระวังใจร้อน ปุบปับหายไปเลย นะคะ หรือการทะเลาะเบาะแว้งกันรุนแรง นะคะ กับ ชาวตุล นะคะ ชาววันอังคารระวังค่ะ การทะเลาะกันรุนแรง อยู่ดีๆเงียบหายไป อยู่ดีๆตัดความสัมพันธ์ มันจะเกิดแบบปุบปับฉับพลันมากนะคะ ในเรื่องของความรักนะคะ เพราะฉะนั้นระวังอารมณ์ไว้สำคัญคืออารมณ์นะคะ คนเกิดวันศุกร์ค่ะ นะคะ The Empress นะคะ คนเกิดวันศุกร์นะคะส้มมีความรู้สึกว่าคนเกิดวันศุกร์เนี่ยเขาจะค่อนข้างที่จะนิ่งได้ใจเย็นด้วย แล้วก็ดูแลชาวตุลได้เป็นอย่างดีมากๆนะคะ หรือเป็นลักษณะคนผิวขาวนะคะ หรือว่าคนอวบก็ได้ และมีเกณฑ์ชาววันศุกร์อาจจะตั้งครรภ์ในช่วงนี้ก็ได้นะคะส้มว่าเขาเป็นค่อนข้างเป็นคนที่มีอ่ะ เข้าใจใช่ไหมเป็นคนที่ไม่ได้ขาดแคลน เป็นคนที่ไม่ได้ขาดแคลน เป็นคนที่มีเงินหรือว่าสามารถช่วยเหลือ support ชาวตุลได้ โอเค เดี๋ยวมาดูกัน มาดูรวมนะคะ ถ้าเกิดว่า แต่ถ้าเกิดว่าชาววันศุกร์เนี่ยเป็นผู้ชายไม่แน่เขาอาจจะมีแม่ ถ้าเขาอาจจะมีแม่ที่ชอบคุณชอบชาวตุลนะคะ หรือเป็นผู้หญิงอีกคนหนึ่ง <laughs> ที่อาจจะเป็นตัวจริงเป็นแม่บ้านให้เขา แต่ก็ไม่ได้ มีปัญหา ไม่ได้มีปัญหา ถ้าเกิดเขาจะมาคบชาวตุลเพิ่ม มันมีความรักลักษณะนี้จริงๆนะคะ ที่ ตัวจริงเนี่ยเขาอาจจะชินแล้วนะ หรืออาจจะโอเคอะในที่ของเขา แล้วเขาก็ไม่สนว่าคนของเขาจะมีเพิ่มหรือว่าอะไร มันมีจริงๆนะคะอ่ะโอเคก็ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องดูอะว่าทำให้ใครเดือดร้อนหรือเปล่าแค่ไหนควรทำหรือไม่นะคะ เอามาดูรวมถ้าไม่ขึ้นไพ่คนของคุณนะคะ ก็มาดูรวมกันตรงนี้นะคะ หรือขยายความคนของคุณก็ได้นะคะ เอ๊ะโซมีความรู้สึกว่า คุณไม่เสี่ยงหรอกถึงแม้ว่า เขาไม่เสี่ยงหมายถึงว่าผู้ที่มีอิทธิพลกับชาวตุลเนี่ยไม่ว่าเขาจะเป็นผู้ชายหรือเป็นผู้หญิงนะคะ เขามีความใจร้อนอยู่ นะคะ บางทีเขาอาจจะอยากจะทะเลาะอยากจะแบบระเบิดออกมาแต่เขาไม่ทำ เขาไม่ทำ นะคะเขาไม่กล้าเสี่ยงที่จะเสียชาวตุลไปนะคะ เพราะว่าลึกๆเขาก็รู้ว่าชาวตุลพยายามที่จะมีเขา คุณสองคนอาจจะผ่านเรื่องราวนะคะ ที่ มันต้องผ่านเรื่องราวอุปสรรคในเรื่องของความรักมาแล้วก็ได้ นะคะ แต่ว่า ในปักเนี้ยนะคะ คือมันอยากระเบิดความรู้สึกของเขาอะนะ อยากระเบิด นะคะ แต่สุดท้ายก็ใจเย็นค่ะ ไม่เสี่ยง นะคะ ไม่เสี่ยงที่จะทำอะไรที่ไม่ดีนะ โดยรวมๆนะคะ ถึงแม้ว่าและบางทีถึงแม้ว่าจะระเบิดไปแล้วก็ตามนะคะ <laughs> มันก็ไม่แน่นะนะคะ ที่อาจจะแบบไม่ไหวจริงๆอ่ะ เย็นไม่ได้อ่ะ มีการทะเลาะไป แต่ถามว่าเสี่ยงที่จะออกไปจากความสัมพันธ์เลยไหม ส้มว่าไม่ นะคะ ถ้าเขาเป็นผู้หญิงนะอันดับแรกก่อน ถ้าเขาเป็นผู้หญิงนะคะ อาจจะงงๆหน่อย ถ้าเขาเป็นผู้หญิง เขาจะไม่ไปไหนนะ เขาจะยังอยู่ที่เดิม support ชาวตุลเหมือนเดิม เหมือนเดิมเลย อาจจะมีทะเลาะหรือว่าอะไร แต่ว่าเขาพยายามจะระงับอารมณ์อยู่ เพราะว่าเขายังไม่ได้อยากไปไหน แต่ถ้าเกิดว่าคนคนนี้เป็นผู้ชาย มีสิทธินะ ที่อาจจะมีการหาเรื่องทะเลาะนะคะ แล้วก็เงียบไปเลยนะคะ เพราะว่า โดนไปสั่งจากแม่หรือเป็นผู้หญิงอีกคนนึงก็ได้นะคะที่เขาต้องไปดูแลนะคะหรือเขาอาจจะมีผู้หญิงอีกคนนึงในความสัมพันธ์อันนี้ต้องระวังให้ดีเพราะว่าส้มเห็นว่ามันมีอะไรที่เหมือนกับว่าเขาไม่กล้าเสี่ยงกับคุณยิ่งถ้าเกิดว่าชาวตุลอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ผูกมัดอะนะคะ เขาจะไม่เสี่ยง กับคนที่ไม่ใช่ตัวจริง ถ้าชาวตุลอยู่ในความสัมพันธ์ที่ตัวเองเป็นรองอยู่อะเป็นไปได้ว่าเขาจะหายไปจากคุณนะคะอันนี้ต้องระวังให้ดีเลยนะคะโดยเฉพาะความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนอะนะคะโอเคมาดูคนโสดนะคะคนโสดเนี่ย คนโสดกำลังหามีความรักใหม่ๆเข้ามาแต่เราไม่มั่นใจเลยเพราะว่าเราเคยเจอความรักที่ทำให้เรารู้สึกว่ามันเจ็บมาแล้วเราค่อนข้างไม่มั่นใจและสับสนมากว่าเอายังไงอ่ะเขาจะดีจริงหรือเปล่าประกอบกับว่ามีคนใหม่ๆเข้ามาแบบเยอะมาก นะคะชาวตุล มีคนเข้ามาเยอะมากรวมถึงพ่อม่ายแม่ม่ายด้วยนะคะแต่ก็ต้องดูบางคนอายุน้อยกว่าส่วนใหญ่นะที่เข้ามาจะแลดูเด็กหรือว่าแลดูอายุน้อยกว่าด้วย นะคะหรืออาจจะมีความต่างกันทางด้านวัยค่อนข้างมากดูด้วยค่ะว่าคนที่เข้ามานั้น หวังอะไรจากคุณด้วยหรือเปล่าหรือคุณไปหวังอะไรจากเขานะคะ แต่ก็ต้องดูอะส้มว่าต้องดูว่าคนที่เข้ามาบางคนนะคะในช่วงนี้มีลักษณะของความเป็นผู้หญิงค่อนข้างสูงแล้วก็อยากจะดูแลคุณ support คุณซึ่งตัวเขาเองอาจจะมีครอบครัวแล้วหรือถ้ายังเป็นโสดก็เป็นคนที่มีคนชอบค่อนข้างมากเพราะว่าเขาค่อนข้างมีคุณสมบัติของการเป็นพ่อบ้านแม่บ้านที่ดีนะคะ ประมาณนี้ ส่วนใหญ่คนที่มีพร้อมอ่ะส่วนใหญ่เราต้องดูว่าเขาเป็นโสดจริงๆหรือว่ามีใครอยู่แล้วเนาะเพราะว่าส่วนใหญ่คนที่มีพร้อมเขาก็ต้องอาจจะต้องมีคน support อยู่แล้วไหมนะคะ อาจจะต้องดูให้ดีๆนะคะ เอามาดูกันนะคะสำหรับวิธีการวางตัว เพื่อให้เกิด ความสัมพันธ์นะคะหรือว่า ทำให้ความรักมันดีขึ้นน่ะนะคะทำยังไงนะคะขอดู ถามไพ่ Shadow Scap Tarot นะคะ1ใบ ให้กับทั้งคนโสดแล้วก็คนมีคู่เลยนะคะ โอเคค่ะ The Wheel of Fortune นะคะ The Wheel of Fortune หัวกลับด้วยนะคะเวลาจะบอกเรื่องราวทั้งหมดเอง นะคะ ไพ่บอกว่าไม่ต้องพยายาม ไม่ต้องพยายามทำอะไรที่มันเกินตัวไม่ต้องพยายามทำอะไรที่มันทำให้เรารู้สึกว่า เราต้องทุ่มเทอะไรมากมายนะณตอนนี้นะคะไพ่บอกว่าคุณอาจจะได้ทุ่มเทไปเต็มที่มากแล้วค่ะก่อนหน้านี้คุณอาจจะพยายามทุกอย่างมากแล้วเพื่อที่จะให้คนที่คุณรักนะคะรู้สึกว่าคุณทุ่มเทและต้องการเขาจริงๆนะคะในเมื่อคุณทำแล้วทำได้ดีแล้วช่วงนี้คุณอาจจะต้องพักบ้างแล้วปล่อยให้เวลาเป็นตัวบอกบ้างนะคะปล่อยให้เวลาเป็นตัวบอกบ้างคุณก็ทำทุกอย่างอย่างสม่ำเสมอไปนั่นแหละนะคะแล้วก็หันกลับมาดูแลเอาใจใส่ตัวเองบ้างนะคะสำหรับคนมีคู่นะคะคือถ้าเกิดว่าคุณไม่ใช่ นะคะ ถ้าเกิดว่าไม่ใช่จักรวาลก็จะจัดสรรเองแหละนะคะ ให้ความสัมพันธ์มันต้องแย่ไปเรื่อยๆ แต่ถ้าเกิดว่าคุณใช่นะคะ ถ้าเกิดว่าคุณใช่กาลเวลาก็จะบอกเองว่า ไม่ต้องพยายามอะไร คุณก็เข้ากัน ไม่ต้องพยายามอะไรมาก คุณก็เข้ากันดี นะคะ อันนี้ก็คือว่า คนถ้ามันจะใช่บางที นะคะ ไพ่บอกว่าก็ไม่ต้องพยายามอะไรมาก นะคะ ไม่ต้องพยายามบอกว่ามันใช่ ไม่ต้องพยายามที่จะมี มันก็ใช่ <laughs> อันนี้ไพ่บอกแบบนี้นะคะ โอเคอะ มาดู ไพ่ Guardian Angel Tarot Cards นะคะ อันนี้มาใหม่เลยนะคะ สวยงามมาก เป็นการให้คำแนะนำนะคะ ซึ่งเป็นไพ่ยิปซีนี่แหละค่ะ แต่ว่าออกแนวแบบ ให้คำแปลแบบ Oracle นางฟ้านะคะ สวยงามมาก ขอ3ใบค่ะ เป็นการแนะนำในเชิงบวกนะคะ เนี่ย ส้มว่ามันอาจจะมีความสัมพันธ์ใหม่ๆเข้ามาเนาะ หรือมีเรื่องจุกจิกกวนใจอุปสรรคอะไรต่างๆเข้ามานะคะ ซึ่งส้มบอกแล้วว่าเรื่องความรักอะ มันไม่ใช่แค่รักกันไง ถ้าฟันฝ่าอุปสรรคในเรื่องนี้ไปกันไม่ได้ มันก็คือไม่ใช่ แต่ถ้าจับมือกันแน่นพอ หรือรู้สึกว่ามันใช่ รู้สึกว่ามันยังรัก ให้อุปสรรคแค่ไหน มันก็ฟันฝ่าไปได้จริงปะ นะคะ Seven of Emotion นะคะ Seven of Emotion นะคะ อันนี้คือไพ่7น่าจะเป็น7ไม้เท้าเนาะนะคะ ซึ่ง ไพ่ใบนี้นะคะ มาบอกว่าความสม่ำเสมอใช่ค่ะ คุณไม่ต้องพยายามมากขึ้นกว่าเดิมนะคะ เพียงแค่ทำในสิ่งที่คุณเคยทำให้มันสม่ำเสมอ นะคะ แค่นั้น นะคะ แค่สม่ำเสมอ ถ้าใครจะเปลี่ยนไปก็ไม่ใช่ตัวเราที่เปลี่ยน นะคะทำให้มันเต็มที่แหละ นะคะ ถ้าคนมันจะเปลี่ยนหรือความรักมันจะไม่ดี เราก็ไม่ต้องมานั่งนึกเสียใจว่าเราทำได้ไม่ดีพอ เพราะว่าคนที่เปลี่ยนไปจะไม่ใช่เรา ขอให้ทำอย่างสม่ำเสมอนะคะ ไม่ต้องทำมากขึ้นกว่าเดิม เพราะมันจะเหนื่อยขึ้นกว่าเดิม แค่ทำให้มันเหมือนเดิมก็พอนะคะ แล้วเดี๋ยวก็ดูกาลเวลาไปเองว่าใครกันแน่ที่เป็นคนเปลี่ยนนะคะ Ace of Abundance นะคะสำหรับไพ่ใบนี้นะคะ อย่างที่บอกเนาะในเรื่องของเหมือนหนึ่งถ้วยแหละ ความสัมพันธ์ที่เข้ามาใหม่ๆเนี่ยต้องระวังนะคะ เรื่องราวมันอาจจะเป็นเรื่องราวความหวั่นไหวนะคะ กับอุปสรรคที่เข้ามาใหม่นะคะ หรือว่าความรักที่เข้ามาใหม่ อันนี้สำคัญมากๆเลยนะคะสำหรับคนมีคู่ต้องระมัดระวังสำหรับคนโสดค่ะ คนโสดเนี่ยมีแน่ๆนะคะ คนใหม่ที่เข้ามาเนี่ยมีแน่ๆเลยนะคะแล้วแลดูดีมากด้วยนะ แลดูดีมากด้วยแต่ว่านั่นแหละค่ะบางทีเราค่อนข้างจะคิดมากว่า คนจะคิดไหมว่าเราจะไปเกาะเขาหรือคนจะคิดไหมว่า เราเป็นแม่ม่ายหรือเขาเป็นพ่อม่ายคือคิดเยอะคิดมากนะคะแล้วคนเข้ามาเยอะมากด้วยเพราะฉะนั้นเลือกดูดีๆนะคะส้มว่าน่าจะมีคนที่เป็นของคุณอยู่นะคะอย่างที่บอกว่าคนที่ใช่ไม่ต้องพยายามนะคะคนที่ใช่เนี่ย คือคุณจะรู้สึกได้เลยว่ามันสบายใจ เนาะ มันมีคนที่ใช่อยู่อะ <laughs> ขอแสดงความยินดีด้วยนะสำหรับใครที่มองเห็นนะคะ คนโสดที่มองเห็นนะคะ ช่วงนี้มีคนเข้ามาเยอะมากนะคะ แล้วมันทำให้คุณ ถ้าคุณมองดีๆ คุณจะได้รู้เลยว่า คนที่ใช่มันจะทำให้คุณรู้สึกสบายใจ นะคะทำให้คุณรู้สึกว่าไม่ต้องเหนื่อยมากในการที่จะมีเขา มันให้ความรู้สึกเรื่อยๆ มันให้ความรู้สึกที่ดีนะคะ แล้วถ้าคุณคิดมากเรื่องอะไร เขาก็จะบอกคุณว่าเขาจัดการให้คุณได้ จะเป็นอารมณ์นั้นนะคะ Seven of Abundance นะคะ มีไพ่1ถ้วยแล้วมีไพ่7ถ้วยเข้ามา ค่อนข้างคิดมากเนาะกับตัวเลือกที่เข้ามานะคะ มันมีแหละ คนที่ไม่จริงใจกับคุณก็มี ส้มไม่การันตีว่าคนที่เข้ามาทุกคนจะดีนะ เพราะฉะนั้นให้คุณอะดูดีๆ ดูจากความสม่ำเสมอโดยเฉพาะคนโสดนะคะ ดูดีๆว่าคนที่เข้ามา ใครที่ทำตัวสม่ำเสมอและทำตัวดีอย่างสม่ำเสมอ นั่นแหละใช่ ดูจากการกระทำนะ แล้วก็สำหรับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าบางคนดีจริงๆ แต่บางคนเข้ามาเพื่อเพียงแค่หวังเรือนร่างนะคะ หวังเสพเรือนร่าง เสพเงินคุณ แล้วก็ไป ต้องระวัง นะคะ คนดีๆก็มี คนไม่ดีก็มี เลือกดีๆค่ะนะคะ คนที่มีคู่อยู่ด้วยกัน มันอาจจะมีเรื่องราวที่ทำให้คุณค่อนข้างคิดมากนะคะ มันอาจจะมีเรื่องราวของการ เจ็ดถ้วยอะให้ส้มพูดยังไงอะอย่างที่บอกว่ามันอาจจะมีเรื่องของความสัมพันธ์ใหม่ๆที่เข้ามา มีความอ่อนไหวนะคะ ค่อยๆดูกันไปแล้วกัน นะคะ อย่างที่ส้มบอกค่ะว่า ถ้าไม่ใช่ นะคะ ถ้าไม่ใช่ มันอาจจะเพี้ยนตั้งแต่แรกแล้วหรือเปล่า จนมาถึงวันนี้บทสรุปมันก็คือคำว่าเป๋คำว่าเพี้ยน นะคะ อะไรที่มันตั้งต้นมาด้วยความเอ็นเอียง ส้มบอกเลยว่ามันไม่มีทางที่จะจบเป็นเส้นตรงหรือเป็นอะไรที่มันแบบแข็งแรงได้นะ สุดท้ายมันก็จะเป๋ไปล้มไปแน่นอน นะคะ แต่ถ้าอะไรที่มันตั้งต้นด้วยความแบบ ความรักอะไรที่มันตั้งต้นด้วยความตั้งตรงอะถูกต้องอะนะคะ ให้มันแตกกิ่งก้านสาขาไปยังไงมันก็ยังอยู่ได้ รากมันแข็งแรง นะคะ เพราะฉะนั้น ความรักที่มันเริ่มต้นจากอะไรที่มันสบายใจ มันถูกต้อง มันไม่ทำให้ใครเดือดร้อนอะมันก็จะดีกว่า นะคะ เพราะฉะนั้นระวังด้วยนะคะสำหรับความสัมพันธ์ที่แบบโอเค ก่อนหน้านี้คุณทั้งสองคนรักกันดีอยู่แล้วนะคะไม่เคยทำให้ใครเดือดร้อน ก็ต้องระวังระวัยสำหรับความสัมพันธ์ที่จะเข้ามาแทรกด้วย อย่าอ่อนไหว นะคะ กับอะไรที่เข้ามาใหม่ๆนะคะสำหรับ ความสัมพันธ์บางความสัมพันธ์ที่ก่อนหน้านี้ มันอาจจะมีการเริ่มต้นที่ไม่ได้ถูกต้องนักนะคะ มันก็อาจจะมีอุปสรรคที่เข้ามาทำให้เห็นว่า จริงๆแล้วมันเริ่มต้นแบบไหนล่ะ มันก็อาจจะจบแบบนั้นไหม นะคะ ส้มให้ข้อคิดประมาณนี้แล้วกันนะคะ ทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับการกระทำอ่ะ มันจะจบแบบไหนอ่ะ มันก็ขึ้นอยู่กับว่าเริ่มต้นแบบไหนเท่านั้นเองนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะสำหรับชาวตุลนะคะ ก็จบแบบเป็นปลายเปิดนะ ให้ไปตอบคำถามตัวเองกันก็แล้วกันนะคะ โอเคค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ ลองเอาคำแนะนำของส้มไปใช้ดูหวังว่าจะเกิดประโยชน์นะคะ สวัสดีค่ะ